หนีอยู่ใช้อาวุธปืนยิงคู่อริเสียชีวิต
อ่าสวัสดีครับ
บริเวณหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งกลางเมืองพัทยาก่อนจะหลบหนีแต่ตำรวจตามแกะรอยสามารถจับกุมตัวไว้ได้
เพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกท่าน อ่าโครงลวดที่ผมทำเนี่ยเป็นโครงลวดที่ผมตั้งชื่อ
นอกจากนี้ตำรวจยังจับกุมนายรุ่งอรุณศรีวงศ์อายุสามสิบสามปีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยศาลจังหวัดพัทยา
ยี่ห้อมาว่า โครงลวดตาแรด เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ
ก็มีพฤติการแอบอ้าง
บางคนเขาสงสัยว่าโอ้เบ็ดมันจะบิดเบี้ยวหรือเปล่าดูนะครับ
กับผู้ต้องหาในเรือนจำที่ถูกนำส่งรอคำพิพากษาในศาลจังหวัดพัทยาตำรวจจึงล่อซื้อและสามารถจับกุมตัวไว้ได้ครับ
ผมจะดัดให้ดู นี่ครับดัดแล้วขึ้นมาได้รูปแบบเดิม มันมีความแข็งแรงและทนทนมากนะครับดูนะครับ
ไปดูอุบัติเหตุรถสิบล้อเสียหลักขณะลงเนินบนถนนมิตรภาพไปพุ่งชนรถคันหน้าจนไฟลุกท่วมก่อนแฉลบไปชนรถคันอื่นอีกรวมทั้งหมดสองคัน
นี่เห็นไหมครับดัดแล้วคืนมาได้แบบเดิม ข้อที่สอง กาดกันสวะของผมเนี่ย
เสียชีวิตรวมห้าคนครับ
เป็นกาดกันสวะอย่างดีนะครับ
เหตุเกิดบนถนนมิตรภาพด้านขาเข้ากรุงเทพมหานครระหว่างหลักกิโลเมตรที่
ดูนะครับนี่
สามสิบห้าถึงสามสิบหก ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
เดี๋ยวนะครับ
รถบรรทุกสิบล้อได้ขับรถลงจากเนินแต่ว่าเกิดเสียหลักพุ่งไปชนรถ
ดูนะครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู หมายเลขทะเบียนกไก่คควาย แปดหกสี่สามเชียงใหม่ที่มีคนนั่งมาในรถสามคนจนเกิดไฟลุกท่วม
นี่นะครับนี่ ไม่ติดเลยนะครับแต่เวลาปลากัด
สามคนเสียชีวิตทั้งพ่อแม่และลูก
ออกง่ายครับ
ก่อนจะแฉลบไปชนรถกระบะส่งนมทำให้คนในรถเสียชีวิตอีกสองคนหลังจากนั้นได้พุ่งไปชนรถคันอื่นๆอีกรวมทั้งสิ้น
อีกรอบนะครับ ดูนะครับ
สิบสอง คันมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด
เนี่ยเวลาเราลากเข้าตอเดี๋ยวมันจะไม่ติด
ห้าคน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
ดูอีกรอบนะครับ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้ส่งผลให้การจราจรบนถนนมิตรภาพติดขัดอย่างหนักเป็นระยะทางยาวกว่า
โอ้ย ดูนะครับนี่
สิบ กิโลเมตรนานกว่า
เนี่ยมันไม่ติดนะครับ
สามชั่วโมง
แต่เวลาปลากัด
ก่อนเจ้าหน้าที่จะเข้าเคลียร์พื้นที่และเปิดการจราจรได้ตามปกติประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับ
ติดง่ายครับ นี่แหละครับกบโครงอ่าโครงลวดกบตาแรดของผม ใช้แล้วดีจริงๆครับสวัสดีครับ
ลูกเรือประมงชาวพม่าก่อเหตุแทงช่างเครื่องเรือลำเดียวกันเสียชีวิตคาวงสุหลาครับสาเหตุเนื่องจากเถียงกันไม่ลง